สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เด็กหญิงนิ่มเกเรต่อยลูกผอ.จนได้เรียกผู้ปกครอง จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย นิ่มเอ๋ยนิ่ม ตื่นหรือยังเนี่ยลูกฮะ นิ่ม นิ่มลูก ตื่นแล้วค่ะ กำลังแต่งหน้าอยู่ หัดแต่งหน้าตั้งแต่เด็กเลยนะเราอะ แหมแม่ ถ้าเกิดไปโรงเรียนไม่สวย เพื่อนๆก็หาว่าหนูหน้าผีอีกอู้ ทาแป้งพงแป้งพับด้วยเหรอเนี่ย เปล่าแค่แกะมาดมเล่นเฉยๆอะแม่ ที่จริงแล้วหนูใช้แป้งแคร์ อ๋องั้นเหรอ ค่ะ ถ้างั้นเสร็จแล้ว ไปกินข้าวด้วยนะ เพราะว่าวันนี้แม่ทำกับข้าวไว้ให้ ค่ะ นี่คุณวันนี้คุณจะไปทำงานไหมเนี่ย วันนี้ผมลาครับ ลายุทธ เสร็จละ สวยแล้ว ว้าว กินเขาดีกว่า กินเขาดีกว่า โห ฝีมือแม่ก็อร่อยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย ว้าว อร่อย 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 กินอิ่มละ อิ่มละ ดูหนังกับแม่ดีกว่า กินข้าวอิ่มแล้วเหรอลูกฮะ ทำไมถึงกินนิดเดียวล่ะ กินนิดเดียวตรงไหน หนูกินตั้งเยอะหมดจานเลยแน่ แล้วจะไปโรงเรียนกี่โมง ตอนนี้6 โมงกว่า หนูว่าจะไปประมาณ7 โมงกว่านะคะแม่ เท่าไหร่ล่ะ7:10ค่ะ โอเค ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว7:30แล้วนิ่ม 7:30แล้วเหรอคะ ว่าจะไป7:10สักกันหน่อย วันนี้ไปสายแน่เลยอะแม่ เพราะแม่คนเดียวเลย จะเพราะแม่ได้ไงล่ะ ดูการ์ตูนจนเพลินเลยเนี่ยซิ จริงๆหนูก็อยากหยุดแหละค่ะ แต่ไม่ได้ไง เพิ่งเปิดเทอม ตั้งใจเรียนดึงแหม ก็ตั้งใจเรียนอยู่นี่แหละค่ะ โอ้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  แต่ว่าสมองมันคิดแต่เรื่องการ์ตูนนะคะแม่ เรื่องอะไรอะ การ์ตูนเรื่องอะไรอะ กระต่ายกับเต่าอะค่ะ นั่นมันนิทานไม่ใช่เหรอจ๊ะ อ่ะ ลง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  แม่จอดแค่นี้แหละ แม่เข้าไปจอดอีกได้ไหมอะ ไม่ได้ แม่จ๋าสวัสดีค่ะ หนูเข้าเรียนก่อนนะ ไปจะไป สายแล้วสายแล้ว ค่ะ ไปแล้วนะ จ้า โอ้วันนี้แอบแม่เอาตุ๊กตามาเล่นที่โรงเรียนด้วยสินะฮ่าฮ่าแม่ไม่รู้หรอก ใส่เข้าไปเลยปึ๊บ อ้าวพี่เขามายืนอะไรตรงนี้เนี่ย ยืนตากแดดแล้วเฮ้ยพี่กระโปรงเลิก ช่างมันเถอะจ้ะพี่เลิกเอาไว้อ่อยผู้ชายเฉยๆเนี่ย <gasps> Oh my god พี่เขากะอันนี้จัง กะรัดแวบ ไม่ใช่ไม่ใช่พูดว่าอะไรนะลืมละ <gasps> ครูยังไม่มา เยี่ยมไปเลย นั่นลูกผอ.เหรอเนี่ย ไม่ใส่ชุดนักเรียนมาด้วยสินะ ไงนิ่ม ไง เอ้าเมินกันอีก เดี๋ยวก็โดนไล่ออกจากโรงเรียนซะหรอก คิดว่าฉันกลัวหรือไงฮะ ลูกผอองลูกผอ พอใครทำอะไรก็จะร้องไห้ไปฟ้องพ่อไว้ไอ้ลูกขี้แง เอ้า เฮ้ย มันมากเกินไปนะเว้ย เฮ้ยไม่มากเกินไปหรอกก็ปกติดีนี่ เฮ้ยกลับบ้านไม่ใช่สิไปทำงานต่อ มีคนเต้นระบำมาโรงเรียนด้วย บำระบำชาวเกราะ ไปละสนุกจับใจ เฮ้ย จอดรถตรงนี้ตรงร่ม ให้ไปจอดที่ร้านข้าวดีกว่าว่ะ ร้านกับข้าว ไม่ใช่แดดมันก็ส่องอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้ซอยนี้ เขาให้จอดอยู่ละมั้งนะ เรียบร้อยละ วิ่งไปทำงาน เฮ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะหัวหน้าหวัดดี ทำไมวันนี้มาสายล่ะพอดีว่าดูหนังจนเพลินไปหน่อยค่ะ ถ้างั้นก็รีบเข้า เดี๋ยวหัวหน้าใหญ่มา พอไม่เห็นเธอก็จะอารมณ์เสียอีก ค่ะรู้แล้ว นี่มันก็ถึงเวลาเรียนแล้วนี่นาเมื่อไหร่คุณครูจะเข้านะ เอานักเรียน เอ้ยตกใจหมดเลย มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย สวัสดีนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับคุณครูสวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู เอา พอละไม่ต้องหวัดดงหวัดดีหรอก ใครเนี่ยครูคนใหม่เหรอเนี่ย เฮ้ยพี่สวัสดีครับ ตั้งใจเรียนก็แล้วกันน่ะครับผมใครแกล้งก็มาบอกพี่ได้เลยนะ รู้แล้วครับฮะ นี่พี่ของมันเหรอเนี่ย อ้าวครูลืม แนะนำชื่อน่ะ แนะนำตัวครูชื่อว่าดิว อายุ23 ปี เรียนจบป.ตรี ฮะป.ตรีมีด้วยเหรอวะ นั่นดิป.ตรีมีด้วยเหรอวะ จริงว่ะ ก็มีสิครับนักเรียนป.ตรีไงโอ้ ครูก็จะมาเป็นครูประจำชั้นคนใหม่ เข้าใจบอ ฮะ ไม่เข้าใจครับ ครูประจำชั้นคนเก่าของพวกเธอออกไปแล้ว ฮะ ครูประจำชั้นของ ห้องหนูออกไปแล้วเหรอคะคุณครูใช่ ทำไมถึง ออกล่ะคะใครจะไปรู้ล่ะ ไปถามเขาเองสิ หงอยเลย ฮ่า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 เห็นไหมพี่ฉันมันเป็นครูสไตล์แน่ ยายนิ่ม ฮะเหมือนตัวเองเก่งตายเนาะ เชอะ มันสวยตายแหละเหมือนผมเจ้าของหอมตายแหละโคตรเหม็นเลย เอาเขียนบนกระดาน ใครไม่เขียนครูจะหักคะแนน คนละ1 คะแนน อาจารย์นักเรียนอันนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะคุณครูก็จะเป็น คุณครูผู้ช่วยของคุณครูดิวนะคะ ใช่ไหมเอ่ยครูชื่อนี้หรือเปล่านะ จำไม่ได้เหมือนกัน ถ้างั้นเป็นดิวก็แล้วกันเนาะ เฮ้ย ขี้ลืมจริงเลยนี่ ขอโทษนะคะ อาจารย์ให้นักเรียนเขียนตามเลยนะคะเขียนตามให้หมดแน่เลยนะคะ เขียนให้หมด เร็วๆเข้า เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมง 30 นาที อะไรเนี่ยครูเพิ่งมามันโหดจังเลย เฮ้ย เดี๋ยวเอาปากกาทิ่มตาเลย ฮะ ตายแล้ว ยายนิ่มจะเอาปากกาทิ่มตาคุณครู เฮ้ยฉันต้องบอกคุณครูปะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเกิดฉันบอกเดี๋ยวยายนิ่มก็บอกว่าฉันเป็นคนขี้ฟ้องอีกฉันต้องเป็นลูกผู้ชายสิเก็บเอาไว้ ค่อยไปฟ้องทีหลัง ใครเสร็จแล้วมาส่ง บนโต๊ะคุณครูดิวได้เลยนะจ๊ะ ฮะครูชื่อดิวเหรอ จำไม่ได้เหมือนกันสมองเบลอว่าเธอบอกว่าเลิกกัน ครูขาเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ออกไปกินข้าวได้ ส่ง บนโต๊ะ ตึบขอลอกหน่อยสิ นะเยนนิ่มนะ โทษทีนะเว้ยแก ลอกไม่ได้อะไป ออกไปได้แล้ว เสร็จแล้วออกไป ห้ามบอกเพื่อน ค่ะ อาจ้ะ เด็กชายพีทออกไปได้เลยจ้ะ ฮะ เด็กชายพีท ไอ้พีทลูกผอ.นั่นเหรอ แหมพูดดีด้วย เฮ้ย ทำเป็นพูดดีด้วยกลัวโดนไล่ออกกันสิ เฮ้ย นายตามฉันมาทำไมอ่ะ ใครว่าฉันตาม ฉันจะไปหาพ่อเว้ย ฉันจะไปกินสเต็ก บาร์บีคิว ฮะ สเต็กบาร์บีคิวฉันก็เคยกินแล้วปูอารกงอลาสก้าฉันก็เคยกินแล้ว กุ้งล็อบสเตอร์ฉันก็เคยกินแล้ว แหมขี้อวดจังนะเราว่า หยุด อย่าเดินตามฉันมา ไม่งั้นนาย โดนดีแน่ โอ้คิดว่าฉันกลัวเหรอ จะไปไหนอ่ะ ไปเล่นบาร์บี้กระจอกกระจอกนั่นน่ะเหรอ นายพูดว่ายังไงนะ ก็พูดว่าบาร์บี้กระจอกกระจอกนั่นไง ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย โตเป็นสาวแล้วยังเล่นบาร์บี้อยู่เลย นายไม่รู้อะไรซะแล้ว บาร์บี้ตัวนั้นอะแพงมากเลยนะจะบอกไว้ให้ ฉันน่ะเล่นมันก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละ ถ้าเกิดเอาไปตั้งโชว์ เดี๋ยวฝุ่นมันจะเกาะเอาอะตัวละเท่าไหร่ ถึงแสนหรือเปล่าอะ 999,999 จ้ะ ไม่เชื่อหรอกขี้โม้บาร์บี้อะไรวะแม่งตัวละตั้งแพง หรือว่าเธอจะไปซื้อ บาร์บี้ที่ตลาดนัดด้าฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยบอกหน่อยสิบาร์บี้กระจอกกระจอกของเธออะสู้กับหุ่นยนต์ของฉันได้ไหมล่ะ หุ่นยนต์ของฉันน่ะตัวละล้านนุ่นน่ะฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ อยากโดนดีนักใช่ไหม วอนนักนะ อยากหาเรื่องฉันก็ไม่บอก เฮ้ย เป็นไรอ่ะ แค่นี้ก็โมโหเหรอ รับไม่ได้อะสิ เฮ้ยนายมาบูลลี่ตุ๊กตาของฉันทำไม ตุ๊กตาของฉันตัวละตั้งแพงเลยนะ มันเป็นของสะสมหายากด้วยนะ อย่าทำให้ฉันโมโหนะ น่าจริงก็ต่อยฉันดิ ต่อยเลย <laughs> คิดว่าฉันโง่เหรอ คิดว่าฉันโง่เหรอ พอฉันต่อยนายแล้วอ่ะ นายก็จะไปฟ้อง พ่อของนาย พ่อครับ มันต่อยผมนะครับเย้ ไอ้ลูกแง่ หือายโดนแน่ นายโดนนี่แน่โอ๊ยนี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เธอทำฉันทำไมอ่ะต่อยฉันทำไมฉันไปทำอะไรให้เธอ ฮะ ฉันต่อยแค่นี้ลองแล้วเหรอไอเด็กขี้แงเด็กขี้แงเด็กขี้แง นายอย่าติดนมเหี่ยวแม่ บ้าน่ะฉันไม่ได้ติดนมเหี่ยวแม่ฉันหน่อยฉันติดนมเหี่ยวยายต่างหาก แค่นี้ก็พูดผิด ฉันจะไปฟ้องพ่อแน่ คิดว่าฉันกลัวเหรอ นายมาบูลลี่ตุ๊กตาของฉันก่อนนายต้องเจอแบบนี้ คิดว่าเป็นลูกผอ.แล้วไงอ่ะ ฉันจะสนเหรอ เป็นลูกผอ.แล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองอยากทำอะไรก็ได้นั่นเหรอ คอยดูเถอะเธอจะได้โดนไล่ออกจากโรงเรียนนี้แน่ กฎบ้ากฎบออะไรกันของโรงเรียนเนี่ย นี่คือแบบผอ.เป็นคนสร้างโรงเรียนนี้เหรอ เดี๋ยวฉันก็จะไปบอกคนที่สร้างโรงเรียนนี้ซะเลยว่าจะให้ไล่พ่อของเธอออกว่า พ่อของเธอไม่ยุติธรรม หรือคอยดูเธอฉันจะบอกให้พ่อไล่เธอออกแน่ไม่ต้องให้กลับมาสมัครใหม่อีก ไปแล้วไปแล้ว <laughs> แค่นี้ก็ไปฟ้องพ่อแล้วเหรอเนี่ย ตายจริง ฉันน่ะเราโดนเรียกเข้าห้องปกครองได้เลย10 นาทีต่อมา เฮ้ย นิ่มเอ้ยนิ่ม โอ้ยแกไปทำอะไรลูกผอ.เขาเนี่ย เฮ้ยแกจะโดนไล่ออกไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยแม่คิดเกียดพาย ย้ายไปย้ายมา ห่วยโรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆ โดนเรียกเข้าห้องปกครองจนได้ อยู่ไหนแล้วเนี่ย ไอ้ลูกเวรเอ้ยขออนุญาตนะคะ อะไรกันน่ะผอ.หนูไม่เคยต่างหากล่ะบอกเลยนะว่าหนูไม่ได้เป็นคนทำนิ่มพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้มันดีๆหน่อยสิลูก แล้วทำไมหนูต้องพูดดีด้วยล่ะคะเพราะว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนี่ผอ.อ่ะไม่ได้ฟังคำที่หนูพูดเลยสักนิดนึง พอหนูเข้ามาเขาก็มาต่อว่าหนู พ่อแม่เธอไม่สั่งสอนหรือยังไง ว่าให้เคารพผู้ใหญ่ แล้วก็ ผู้ที่มีฐานะสูงส่งอะไรกันเนี่ยผอ.โรงเรียนนี้เป็นแบบนี้เองเหรอ นี่ผอ.คะ คนเรามันก็เท่าเทียมกันนะคะทำไม ต้องเอาฐานะคนอื่นมาเปรียบเทียบกับฐานะตัวเองล่ะคะ ว่าแล้วไม่มีมารยาทเหมือนใครเหมือนแม่เธอนี่เอง อยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่ ใครเขาพูดแทรกกันฮะ พ่อครับ มันน่ะมันต่อยตรงหน้าผมเลยตรงแก้มผมอ่ะปั๊วเลยอ่ะ จนผมรู้จนผมล้มตูดกระแทกตูดช้ำแล้วละมั้ง ไปเดี๋ยวพ่อจะส่งกลับบ้านไปดูดนมเหี่ยวยาย ครับ รอให้พ่อต่อกรกับไอ้นางนี่เสร็จก่อนแล้วกันนะ พูดว่าต่อกรด้วยนี่ นี่ผอ.คะมันไม่ยุติธรรมเลยนะคะ ถ้างั้นผอ.ลองฟัง คำพูดของเด็กหญิงนิ่มก่อนก็ได้ค่ะหรือไม่ก็เปิดกล้องวงจรปิดดูว่าใครเป็นคนผิดไม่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 อะฉันจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ฉัน จะไล่ผอ.นี่ผอ.คะมันไม่ยุติธรรมเลยนะคะ ไม่ยุติธรรมยังไงมาต่อยลูกฉัน ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะประจานโรงเรียนนี้ว่าผอ.ไม่ดีแล้วก็เอาฐานะของเด็กนักเรียนไปเปรียบเทียบกับฐานะตัวเอง แล้วก็ใครสูงส่งหุยสงสัย ข่าว นี้อ่ะจะกระจายเร็วนะคะเนี่ย ถ้างั้นฉันขอไปปล่อยข่าวก่อนนะคะ ไปลูก ไปนิ่มไป กลับไปบ้าน ไปเรียนโรงเรียนอื่นที่มันดีกว่านี้ผอ.ภาษาอะไรวะ เอาฐานะของเด็กนักเรียนไปเปรียบเทียบกับฐานะตัวเอง ลูกคุณน่ะก็ขี้แงเหมือนกันนะคะเนี่ยโตป่านนี้แล้วยังดูดนมเหี่ยวยายอยู่เหรอคะ ระวังฟันเหยินนะลูกนะ อะไรเนี่ย เฮ้ยผมไม่ฟันเหยินสักหน่อย ดูสิไม่เหยินแต่ห่างไปละ เฮ้ยกลับมานี่เลยนะฉันรู้แล้วนะ ว่านิสัยนิ่มเด็กหญิงนิ่มได้มาจากนิสัยของใครจากนิสัยแม่นั่นเอง แหมคิดว่านิสัยของตัวเองดีตายเลยค่ะผอ.เฮ้ย ไปลูกป่ะผอ.โรงเรียนนี้มันไม่ยุติธรรม ไม่ต้องมาสมัครเรียนโรงเรียนนี้ละ แม่คือตอนนั้นอะคุณครูอะพูดกับหนูอะแบบว่าไป เอาหนังสือไปเก็บ แล้วก็ออกไปได้แล้วไป แต่พอบอกแบบเรียกลูกผอใช่ไหมคะ อ้าว เด็กชายจูดออกไปกินข้าวได้แล้วจ้า แม่มันไม่ยุติธรรมเลยนะคะโอ้ยตอนแรกแม่ก็คิดว่าอะไร แม่ก็คิดว่าลูกอะไปต่อยหน้าลูกผอ โดยแบบว่าลูกตั้งใจต่อยอย่างเงี้ย หนูเหรอจะตั้งใจต่อย ต่อยมั่วๆเองอะแม่ไม่คิดว่ามันจะถูกหน้าไปเดี๋ยวแม่ทำงานเสร็จก่อน แล้วเราไปสมัครโรงเรียนใหม่ดีกว่านะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ